สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน
บ
Station ครับ
ผมโบจากสนิท Channel ครับผม วันนี้ วันนี้วันดีเทศกาลกินเจ
เออ ใช่นี่ไงสีเหลืองรอรับกินเจแล้วเนี่ย
อ่ะก็อยู่ในช่วงเทศกาลกินเจครับ เย้อาหารช่วงสัปดาห์นี้จะเอาอาหารแปลกๆมากินก็ไม่ใช่เรื่อง
ได้
เดี๋ยวเราจะบาป
อืม
หรือไม่สำหรับคนที่กินเจแล้วดูอืม
อืมอยากกินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะผิด
นะเดี๋ยวเจแตกกัน
วันนี้เป็นของพี่ไปครับนำเสนอมาเลยครับ
อาหารเจสำเร็จรูป ทำไมอ่ะนี่ไงไก่ทอดผัดพริกแกงเจกับไก่เจทอดกรอบปรุงรสเผ็ด
อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะบอกก่อน
ไม่ได้ไปซื้อมาตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปมีขายนะฮะ
ซื้อขึ้นมา อ่า อันนี้ของยี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้อฮองเฮงหรือฮองเฮาวะ
ห้องเฮา
ฮองเฮาเออฮองเฮาก็มีไก่ทอดเจผัดพริกแกงกับไก่เจทอดกรอบปรุงรสเผ็ดประมาณนี้
เฮาเฮาเฮา อ๋อ ถามเลย วิธีการกินง่ายไหม
อืม ง่ายนี่ไง ready to eat ready to eat คืออะไรคือฉีกซองแล้วกินได้เลย
snack เหรอครับพี่
กับข้าวเจไง ready to eat ฉีกซองกินได้เลย
อ่ะ ง่ายปะลุยกันเลยครับ
มา
มาหยิบจานมาเลย
เนี่ยเอาจานมาก่อน เอานี่ก่อนแล้วกันไก่ทอดเจผัดพริกแกง
อ่ะ
เทปนี้ไวๆกินกันง่ายๆอ่ะดมซะ
เฮ้ย กินดี
อืม <laughs> กลิ่นแม่งน่ากินว่ะ
เฮ้ย โอ้โห ได้กินของ
อ่าอ่าอ่าเทกันเทกันเดี๋ยวผู้ชมไม่เห็น มีแค่นี้แหละ อีกอันนึง
ขอถามนิดนึงเทขนาดนี้
นะ
อยากรู้ราคา
จำไม่ได้ซื้อมานานแล้วประมาณยี่สิบกว่าบาทยี่สิบสองบาทหรือยี่สิบห้าบาทอะไรประมาณนี้ไม่เกินยี่สิบเก้า
อ่า โอเคเฮ้ย
เออ
แต่ได้ขนาดนี้โอเคนะ
เออต่อไปเป็นไก่เจทอด
แต่บอกก่อนนะ นี่ไม่ใช่ไก่นะ ที่เราพูดไก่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 นี่คือ
มันชื่อรสเขา
เออ
อือหือ
อื อโอเค
อื้อหือรู้สึกไหมว่า กลิ่นไม่ไม่ต่างกัน
อร่อย อร่อย ดูดูแล้วอร่อย
ไม่กลิ่นมันเหมือนกันไหม
ไม่ต่างกันเลย
กลิ่นเหมือนกันนะ
เนื้อไก่พวกนี้เขาเรียกว่าเต้าหู้ใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นโปรตีนเกษตรหรือเปล่าเดี๋ยวเต้าหู้ทอดมาทำ
โปรตีนเกษตรหรือเต้าหู้ทอด
ต้องลองกินดูก่อน
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ จากข้าวจากตอนที่แล้วครับ ไหนๆใช้ให้คุ้มครับ ฝั่งนี้ก่อนเลย
ไก่ทอดเจผัดพริกแกงอะนะ
อืม ชิมแบบชิมแบบเปล่าๆก่อนนิดนึง แล้วก็ค่อยชิมแบบกับข้าว อืม อร่อย ลองทานกับข้าวสวยนะ
อร่อยว่ะ เฮ้ยดีอ่ะอีกหน่อยได้ไหม
กับข้าวคือที่แล้วแบบหน้าบูดๆพอเอานี้ใส่เข้าไปแบบ อืมอร่อย
ได้ได้ได้ดีดี ขอลองอีกชิ้นนี้กินพร้อมข้าวเลย
อืมข้าวอร่อยเลย
ลองพร้อมข้าวใช่ไหม
อร่อยอร่อยจริง
จริงเหรอ อร่อย
ลืมไปเลยว่าข้าวเป็นไงอีกนิดนึง ลืมรสอะไรนะ
ไก่เจทอดกรอบปรุงรสเผ็ด
เสียเวลาตัดแม่งเลย เอาชิมแบบธรรมดาก่อนกรอบๆเปล่าๆก่อนดิรสชาติเป็นไง
ใช่ เปล่าๆอ่ะ
อืมดีกว่าอันแรก
ชอบอันแรกมากกว่าว่ะ
อันนี้เข้มกว่าชอบ
ตอนนี้รสเข้มกว่าแต่ว่ารู้สึกอันแรกกลมกล่อมกว่าลองเอามาชิ้นกินกับข้าว ลุงนี้น่าซื้อมาสักสองสามซอง
อืม กินกับข้าวแล้วความเข้มข้นลดลง
อร่อย ดีอ่ะ คือถ้าใครกินเจอยู่ช่วงเนี้ยซื้อติดบ้านมาเถอะ work
ให้คะแนนเลยแล้วกัน
อันนี้เหรอ
อ่ะไป
สิบไปเถอะอร่อย
ร้อยเลยเนี่ย
คือมันกินง่ายด้วยรสชาติดีและอร่อยจบเลย
แล้วก็บอกก่อนนะครับข้าวเนี่ยเป็นข้าวจากคลิปที่แล้ว
ใช่คลิปที่ที่เราหยีๆกัน
นึก เอ่อที่เราหยีกันไปก่อนที่แล้วทำพอมันกินกับข้าวชุดนี้ปุ๊บทุกอย่างกลบแล้วดีมาก
อืม
คือมันทำให้กลิ่นที่เหมือนกับว่าเราแห้งๆเนี่ยพอมากินคลุกปุ๊บอร่อยเลย
อืม อร่อยอร่อย
ไปหาซื้อดู
อืม
ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป
มีขายซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มี
หาง่ายๆลองไปหาดู
ราคาไม่แพงซื้อติดบ้านไปเถอะ
อ่าประมาณนี้สำหรับช่วงกินเจก็ลองหาดูนะครับถือว่าจะได้เจไม่แตกกันนะครับรสชาติผ่านยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันตอนหน้ามาดูกันสวัสดีครับคุณและสวัสดีครับ
อืม อืม สวัสดีครับ
แต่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  เอามา